สวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนสุบอนสุแจพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคย บรรยากาศมื้อนี้ พา เอฟ ซี มาย่างเลาะตลาดมืดเด้อครับมัน หาเมืองของทรงของใช้เด้อครับ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเนี่ยของมือสอง กุญแจอย่างดีเลย หาเลือกหาเมืองครับ อันใดดีก็ซื้อเอาครับ เอฟ ซี ตามสภาพ
คนเยอะนะถ้าขายพวกของผู้ชายนะ ผู้ชายนะ ของของอะนะ ของถ้าเป็นของเราถึงก็เป็นของเรา แต่เขาชอบมากนะ
วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาย่างตลาด ยามเช้าๆตลาดนินจาเด้อครับ ตลาดมืด
อืมได้ครับพริกยี่สิบบาท ชุดนี้ครับ
ปิกปิก มีสุอย่างนะครับ เปิดแต่เช้าๆนะครับตั้งแต่ หกโมงตีห้าเพิ่นก็มาแล้ว สินค้ามือสองนะครับ เบ็ดเตล็ด สินค้าเบ็ดเตล็ดมีสุอย่างนะครับ ให้ เลือกสรรเอา โอ้รองเท้า safety รองเท้า safety อย่างงาม พาเลาะพายางมาเมืองเด้อครับ ยามเช้าๆอันใดถูกใจก็ได้ซื้อเด้อครับ บรรยากาศ ตลาดนัดยามเช้าๆ เพิ่นก็มาตั้งแต่ตีห้า จนฮอดมื้ออื่นนะครับในตลาด ของ สินค้ามือสองครับ โอ้ตัวนี้เป็นคอม จักจิกนอน อ๋อมือสอง คอมพิวเตอร์
ไอ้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 นั่นไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันลงไปแล้วมึง ไอ้ไอ้ร่วงลงไปแล้ว
อย่างงาม หาเลือกหาซื้อเด้อครับมัน สินค้า งามๆบางอย่างก็ยัง ยังใหม่ เป็นสินค้ามือสองก็จริงครับแต่ว่ายังใหม่บางตัว คือเพราะว่าบางคนเพิ่นใช้แล้วแป๊บเดียวเพิ่นก็เบื่อหน่ายเพิ่นก็ทิ้ง ตัวนี้ยังงามเลยครับ แจกัน
ไฟแช็กอันละเจ็ดสามอันยี่สิบค่ะห้าอันสามสิบ
แบ่งสะสม
แบงค์ร้อยช้างแดงร้อยห้าสิบค่ะ
อย่างงามเลย หนึ่งร้อย
เหรียญถวายพระเพลิงร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ลดราคาด้านหน้า
รับ
ปกติแล้วนี้จะเก้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสามร้อยสองร้อยห้าสิบ
รับ ไอ้ เดี๋ยวหา แล้วว่ามีอยู่นะ
อันนี้ก้าวหน้าก้าวหลัง
กำลัง
อันนี้ไม่ก้าว ธรรมดา
มีแต่อันสวยๆงามๆนะ เจ๊รับรับไอ้ตัวแบงค์เก่าแบงค์อะไรมา
ไม่ได้รับค่ะ
ไม่ได้รับเหรอ
อันนี้มันของที่เขา ของเก็บมาญาติญาติ
อย่างงามเลยครับ แบงค์นี้พกกหลายอยู่นะ พระราชินี พระเทพ
ข้างหลังพระเทพมีห้าใบค่ะแบงค์ร้อยช้างแดงร้อยห้าสิบค่ะ
พระเทพ ห้าใบ
ไฟแช็กอันละเจ็ดสามอันยี่สิบค่ะ ห้าอันสามสิบ
อย่างงามเลย สะสมนะสะสมเลย
ไม้แขวนเสื้ออันละสามสิบค่ะ
น่าสะสมมากเลยครับ เป็นแบงค์เป็นแบงค์ รุ่นเก่าๆ ตลาด ยามเช้าๆเด้อครับกำลังเริ่มทยอยตั้ง บางร้านก็มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับจังที่ผมบอก เพราะว่าเพิ่นต้องนำรถเข้ามาก่อนนะครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี พาเลาะพายางพาเมืองเด้อครับ กับบรรยากาศ เช้าๆกับอ้ายรุตคนเดิมครับตลาดนัดนินจา คำกริยาใดบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาเมืองกันครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้อ้ายรุตแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่มเติมในการทำคลิป ใหม่ๆให้ เอฟ ซี เมือง